สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ชอบปลูกผักนะคะ ในต่างแดนเนี่ยเราก็จะมีปัญหาว่าปลูกผักแล้วบางคนเคยมีปัญหามาถามหลายครั้งแล้วนะคะว่า ทำไมต้นผักตาย อย่างเช่นแม้แต่ตะไคร้นะคะ หรือว่าขุดแล้วเจอว่ารากหาย ปัญหาหนึ่งก็คือตัวนี้เลยค่ะ นะคะ คือกรับนะคะตัวตัวนี้ คือตัวนี้มันมาจากแมลง ที่มาวางไข่พวกตระกูลพวก เอ่อ Japanese beetle อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะ มาวางไข่แล้วมันก็จะพอมันเป็นตัวอ่อนเนี่ย มันก็จะมากินรากนะคะ บางทีถ้าเราอย่างง่ายๆ ลองขุดดินดูนะคะ ตามสนามหญ้าหรือตาม โคนต้นไม้อย่างเงี้ย ถ้าเจอ มากกว่าสองตัวขึ้นไป สองสามตัวขึ้นไปในพื้นที่ประมาณ ประมาณ ฝ่ามือนึงค่ะ ก็สันนิษฐานได้เลยว่าเยอะมากนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ใช้ยาโรย อันนี้เป็นโรยนะคะ เป็น เป็น เป็นเม็ด นะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ ถ้า ถ้าใครมี เอ่อ รถ รถที่รถเข็นนะคะ ที่มันเป็นเฉพาะตัวนี้ใช้คือว่า มีรูเข็นไปแล้วก็กระจายไปบนพื้นนี่ก็ ก็ดีนะคะ หรือถ้าเกิดจะใช้เฉพาะ ส่วนที่ปลูกผักเล็กๆก็ได้ ก็ใช้ถุงมือแล้วก็จับโรยนะคะ อย่าพยายามสัมผัสด้วยมือตัวเองนะคะ มันจะมีข้างหลังก็จะบอกไว้ <coughs> ว่า ใช้เมื่อไหร่นะคะ ก็คืออย่างน้อยปีละครั้งนะคะ นี่มันจะบอกไว้อย่างนี้นะคะ เนี่ยเลยว่าเริ่มถ้าเป็นบิลบักส์นะคะ ก็เดือนพฤษภานี้ก็ให้โรยนะคะ แล้วจะเป็นกราฟเนี่ยพวกไอ้หนอนด้วงตัวขาวเนี่ย ตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนเนี่ยให้ลงให้โรยโรยที่พื้นนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะคะ จนถึงตุลาคม ก็คือช่วงนี้โรยได้ตลอดเลย แล้วก็เป็นแมลงอย่างอื่นเยอะนี่ก็คือก็จะมีบอกตามระยะเวลานะคะ แล้วเกิดเป็นแอนเนี่ยคือมดเนี่ย ก็จะได้ทั้งปีเลย ก็จะมีบอกวิธีการใช้งานละเอียด แต่ง่ายๆคือแค่โรยโรยที่พื้นแล้วก็รดน้ำตามนะคะ เวลาที่เราใช้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเราใครมีสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันก็จะต้องให้รดน้ำไปสักพักก่อนแล้วก็ถึงจะปล่อยสัตว์เลี้ยงหรือเด็กนะคะ ออกมาเล่นที่สนามหญ้าได้ ทีนี้ตัวเนี้ย มันก็จะช่วยกำจัดพวกเห็บหมัดด้วยนะคะที่สนามหญ้า ถุงนี้ ถุงนี้ ถุง สิบปอนด์เนี่ยนะ หรือ สี่จุดห้า กิโลกรัมเนี่ย อันนี้ราคาไม่เกิน แปด ดอลลาร์นะ อันนี้รู้สึกว่าถูกสุดละยี่ห้อนี้ แล้วก็ใช้ดี ก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าลอง ลองหามาใช้กันดู เพราะว่าหลายคนก็จะมีปัญหาว่า อย่างที่บอกค่ะว่า พืชผักมีปัญหารากหายก็คือตัวนี้ค่ะ ถ้าลองกดดู หรือว่ามีมดนะคะ มาสร้างรัง อย่างต่ายเจอนี่มดก็คือเอามาโรยก็หายไปเลย หรือพวก แมลงต่างๆตามภาพนะคะ ก็ช่วยได้เยอะเลย ก็คืออย่างน้อยปีละครั้งตามที่ในตารางเขาบอกไว้นะคะ ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของของเพื่อนๆที่ชอบปลูกผักนะคะ ค่ะ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากตาอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ